พ่อเปลี่ยนไหมล่ะ
เรียนผู้ซอยตัว
เมียผมไงเรื่องของเรา
หาไม่ตัว
เอาเมียไม่เมีย
เออ
ผู้สูงเราคู่มีแล้ว
ตัวไปข้าวออกมานอก
ข้าว
มาแล้วหมูก็มา มือนั่นไปเด้อ คนโรงเรียน
ว้ายไปในคนจับข้อแล้ว
เห็นแล่นไปไกล
เรียกเงินเจ้า ไปเร็วเลย ที่สังอีเลียนไหนเนี่ย
ได้ตัว นี่
บ้านแถวนี้เขายังกินแบบว่าช่วงที่ต้องหา ให้กิน
อ๋อเนาะ
กินบ่ปิด
น้ำมันเก็บบ่เป็น
คนพา
เพราะว่าเราลาบจังไว้ดีนี่แหละว่า
โอ้ยบ้าเอ้ย
เอ้ย
เป็นบ้า
อันนั้นพูดอะไรก่อน ที่โซก็ไปก่อน
นี่ตัวเขาอันที่หนู บอกว่าพวกครอบกันเลย นี่
มันบ่ว่าเขาว่า ไป
โอ้ยพากันไปคน
แจ้งไป
เราไปนั่งก็มากกว่าเรา
นะ
เราไปนั่ง
เขานึงว่าบ่มาหรือเขานึงไม่บ่มาซ้ำ
อ้าว ขี้เถอะ ไม่กินลาบไหม
นั่นไปเรียน
เออ
แล้วคนนี้
เสียหลายทั้งหมดเลยสุดยอดเลย
กด สลายเสียบไหล
ขาวจุนพูน
คู่หัวขัวใส่คู่
โอ้ยมัน
มันว่า
อย่าง
บักวันเลยเด้มันว่าบักวันคักมันว่า
โอ้งวดตัวนี้สุดยอดเลย มาขายตลาดกันเลยเงินมือนี้งวดตัวนี้แต่ไม่ต้องไปขายตลาด
บ่ไป
บ่ไปไหนมันเป็นประจำหรอกการกับมาคนนี้ก็ มันตั้งใจขายอย่างเดียวเลยสุดนี่ กินเหล้านี่ขายแก้มาส่งเขาดิส่งที่ดิ
ตัวไหน
ตัวนั้นตัวไหน
เสือแดง
เอาปีไปกินแล้ว
เด้
เอาปีก็3,000จะไม่หรอก มันไปกันละได้ห้อย
นี่จะมาดีเก็บของมัน
พอมากัน
ที่
ปี
ที่เดี๋ยวว่าใช้งานเขา หากินกันแล้วละไป
ตัวมันกัน
ฮะ
ตัวมัน
อย่ามึงอยู่หันหลังไอ้มึงนั่น
เราว่ามันไปแต่ขาใช่บุญ
บ่แซ่บใส่ชูรสเข้าไปอีก
ทุ่มเหนียวมาม่าขา ไปส่งที่เพื่อนกันไปซื้อวันเสาร์ไปซื้อมาอีกตัวเนาะ อย่างนั้นง่วงมันบ่อยากบุญมาขอดง่ายไหม
ที่จะในชื่อนี้ มาทำผู้เลี้ยงหาบุญมันที่ไปไหน
แล้วมันบุญจะได้
สู่อีหลายได้บ่ต้มอีหลายต้มแซ่บ
มันสีมันอ่อนดิมัน ถ้าลาบมันจะแซ่บเลย
ย่างนี้ล่ะ
บ่เฮ็ดหยังตั้งไปกิน
เดี๋ยวมันขึ้นในเวลาเป็ดดิมันขึ้นนี่
ขึ้นลาบเป็ดขึ้น
ลาบเป็ดแซ่บไหม
เออลาบเป็ดมันนี่
เป็ดเขากับท่านเอาเงินให้เขาอยู่เขาโทรมาถามครับใช่ครับเป็ดแล้ว ใส่ได้หัวหน้าลี่สันมีก็ใส่เขาเนี่ย จานสวยไม่อีกเดี๋ยวไม่อีก
เออ มันว่าไปซื้อเป็ดก่อนจังสิเอาไปให้เออวันนั้น
ระวังนะ
โอ้ยก็กินเป็ดเปิดก่อนยังเอาเท่าเงิน
รอดแต่เมียมันผัวเฒ่าๆเว้ย
ไป บอกไป
เอาไปมันแล้วเมียของผู้งามไหม เมียผู้งามนี่เมียบอกไง
โอเค
อย่าไปอ่านเอาหลายก็งามก็ได้
ดีแท้บ่
เก็บ
เดี๋ยวเบิดหมอนแล้วดูนี่
อัน
เอามาเข้ามา
ผล
นั่น
ต้องหาว่างได้เสียงฟักเสียงกูฟักต้มกันจักนะ
เอ้ย แต่มันให้จักเบิดแม่ซุ่มฟังอยู่พุ่นไหมเสียงฟักต้มนี่เสียงดังนี่
ดาวฟักต้มนี่นี่ผล
แม่เสียวพ่อแก่หลายทั้งใส่ทั้ง
มันแม่นแล้ว ว่าท่านอยากแก้เม็ดเดียวแต่ว่ามันคือว่า
โอ้ยกินยามมื้อเช้า
เออ
เอากินก่อน กันได้กินกาแฟเนาะ
มัน
เรียกตัวมันเรียกตัวมันนี่เรี
บานนี้ กินกาแฟเขาจะแล้ววงนี้เห็น
ยกตัวมาพี่ ตัวมาพี่
ตั้งหาตั้งเออนั่น
เออ
ตัวสดใส
เออนั่น
ยังบ่ได้ยื้อ
เออ
เอา
ไม่ไกล
มีแต่เคยไหมบ่มีเคยไหมดิ
เออ
ตะกี้เคยไหมมันย่านเพราะเฒ่าคืออย่างนี้ เธอเมื่อนี่ป้าโต
ตัวมือบ่ย่าน
มาแบบพอกินข้าวบาด
เข้าก้อนพุ่น
เว้ย
เมื่อเขาก็เหลียว
แล้วเด้อ เออ
อันนี้บ่เคยเอิ้นเพราะ
มันตาบ่ไหวแล้ว
บ่เคยเอิ้นเพราะเฒ่ากินของเตี้ยเด้ออยู่
อืม
เออ
อืม
นี่ยามเช้าพ่อกิน แดดถือแดด
กูเฮ็ดอยู่เหมือนกูเฮ็ดมันเจ้านี่กูเอายาพาราใส่ไว้หั่นน่ะมันสิเป็นไง
นี่เราใช้กันเลยนี่
อืมอืม
ห่วงไม่ไหวอีกเรื่องผลมัน
บ่ไหนไม่เห็นบ่
เขา
มาครับนี่บ่
ขึ้นเขาก็ถามหาเขาบอกชื่อ
นี่ฟัง มันจะมีบ่
เอาไป
เขาบอกกับว่าให้ซื้อโลนึงบัด
เงี้ยหลายบทเดี๋ยวมื้อนี้จัดมา ตอนบ่ายไหมตอนนี้ลาบเป็ดท่านไปเด่นเดี๋ยวมาอุ่นกิน ครับเจียง
ไม่พิมพ์นั่น
ส่งงัวก่อน ส่งงัวเขาก่อน เงินจ่ายเงินไปท่านจ่ายเขาจ่ายเงินแล้วไปท่านไปส่งเขา
มากัน2 โมง
เขาก็ขาไว้นั่นเนาะ
ต้องขาไปกันนี่หรอกพี่แต่งงาน
ไม่เรียน